ค่ะกลับมากันต่อนะคะ ในช่วงนี้เรามาพูดคุยเรื่องหุ้น CPN กับ Perfect หรือว่า PF กับคุณนภาพรเปลืองอารมณ์นะคะ สวัสดีค่ะนุ้ย
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ม่อน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ วันนี้มีเรื่องราว CPN เห็นว่าไปเที่ยว
ใช่แล้ว ลาว
ชายแดนละชายแดนไทยกับลาว
ปากเซค่ะ ลาวใต
เศรษฐีเยอะเนาะแถวนั้น
้ ใช่หูเศรษฐี
LPN ไปใช่ไหม
บ้านขึ้นเป็นแถบๆเลยค่ะพี่ม่อน
ไปหากินแถวนั้นดีกว่าเนาะ
อ๋อใช่ค่ะ
ตลาดหุ้นบูมไหม
ตอนนี้เศรษฐีก็มีอยู่คนเดียวนะ ตอนนี้คุณดาวเรือง
ของลาวเหรอคะ
ทำ ใช่ค่ะของดาวเรืองมีเศรษฐีอยู่ท่านเดียวตอนนี้เป็นชื่อดังเขาทำเกี่ยวกับกาแฟไงคะ
ทำอะไร
กาแฟดาวเรืองค่อนข้างเป็นที่ขึ้นชื่อของทางลาวเลยค่ะ
เหรอ
ใช่แล้ว
โอ้
ถ้าพี่ม่อนไปอาจจะเป็นเศรษฐีรายต่อไปก็ได้นะ
<laughs> เป็น next เศรษฐีอะไรดีพวกเรา
เศรษฐีหุ้นดีไหม
<laughs> โอ้ขอให้ทำอย่างนั้นกันเถอะนะ
<laughs> ค่ะ
เอาก่อนเราไปดูเศรษฐีตัวจริงในประเทศไทยกันก่อน นั่นก็คือบริษัทเซ็นทรัล
ค่ะ ใช่ค่ะ CPN ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะทางด้านกลุ่มเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนะคะหรือว่า CPN ค่ะ ก็ได้เปิดแผนกลยุทธ์การดำเนินงานในปี 2556 นะคะ ทางด้านคุณภายใต้ชื่อค่ะ AEC Challenge 2013 นะคะ ทางด้าน CPN ค่ะก็ได้บอกว่าได้เล็งซื้อที่ดินทั่วประเทศนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนาโครงการอสังหาค่ะ ในเป็นการรองรับการเปิด AEC นะคะในปี 2558 ค่ะ แล้วก็มีการประเมินด้วยนะคะว่าทางด้านธุรกิจอสังหาเนี่ยมีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยให้บริษัทเนี่ยค่ะมีทิศทางที่เติบโตนะคะ เพราะว่าเนื่องจากในระยะเวลาที่ผ่านมาประชาชนส่วนใหญ่ย้ายเข้ามาอาศัยในเมืองมากขึ้นค่ะ โดยการซื้อที่ดินในแถบหัวเมืองสำคัญนะคะที่จะเป็นประตูไปสู่ภูมิภาคค่ะ อย่างภาคเหนือนะคะก็ได้เลือกซื้อที่ดินบริเวณแถบจังหวัดเชียงรายค่ะ เพื่อเป็นการเชื่อมต่อไปยังภูมิภาคจีนตอนใต้นะคะ ภาคตะวันออกค่ะก็ได้ขยายศูนย์การค้าเพิ่มนะคะ คือเซ็นทรัลอุดรธานีค่ะ เนื่องจากในปีที่ผ่านมามีประชาชนจากเวียงจันทร์ประเทศลาวนะคะ เดินทางมาท่องเที่ยวที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลทุกอาทิตย์เลยค่ะ ทางภาคใต้นะคะก็ได้ปลายปีนี้ทางบริษัทก็จะเตรียมเปิดสาขาที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซียนะคะสำหรับฝั่งตะวันตกค่ะ บริษัทก็ได้เปิดห้างเซ็นทรัลวินเทจนะคะบางใหญ่เป็นศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดนะคะแล้วก็คาดว่าจะได้รับผลตอบรับที่ดีจากนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ ทางด้านคุณสุทธิธรรมนะคะจิราธิวัฒน์ค่ะประธานกรรมการบริหารนะคะก็ได้ตั้งเป้ายอดปีนี้นะคะไว้ที่ 2.27 แสนล้านบาทค่ะ หรือว่าโต 24% นะคะเมื่อเทียบกับปีก่อนนะคะอยู่ที่ 1.8 แสนล้านบาทค่ะ ส่วนงบลงทุนนะคะตั้งเอาไว้ที่ 3.8 หมื่นล้านบาทค่ะ เพื่อเป็นการเปิดโครงการใหม่
ค่ะ นั่นก็เป็นเรื่องราวของเซ็นทรัลนะคะ
ใช่ค่ะราคาล่าสุดตอนนี้นะพี่ม่อนอยู่ที่8ปิดอยู่ที่
และ ค่ะ
85 บาท 25 สตางค์
โอ้เกือบหลัก3หลักเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทางบล.ธนชาตินะคะ
CPN
ก็ได้แนะนำให้ซื้อไว้ค่ะ เพราะว่าให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 105 บาท
ไอ้ยาโอ้เยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ส่วนอีกข่าวนะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับอสังหาเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
บริษัท Property Perfect จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า PF ค่ะ ด้านคุณชายนิดนะคะโงสิริมณีค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะ บริษัท Property Perfect จำกัดมหาชนค่ะ ก็บอกว่าทางด้าน PF นะคะ ปีนี้ได้ตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ 1.9 หมื่นล้านบาทนะคะ
ค่ะ
ส่วนรายได้คาดว่าจะแตะอยู่ที่ 1.5 หมื่นล้านบาทค่ะ หรือว่าโต 67% โดยเล็งเปิดโครงการใหม่ด้วยกันนะคะ 21 โครงการค่ะ มูลค่าอยู่ที่ 2.7 หมื่นล้านบาทนะคะ แบ่งเป็นในช่วงครึ่งปีแรกค่ะ 7 โครงการ แล้วก็ในครึ่งปีหลังอีก 14 โครงการค่ะ ส่วนกรณีที่บริษัทนะคะได้ซื้อสกีรีสอร์ทในประเทศญี่ปุ่น คาดว่าจะสามารถเริ่มรับรู้รายได้นะคะจากการดังกล่าวในช่วงของปีนี้ 2557 ค่ะ
ค่ะ
สำหรับราคาหุ้น PF นะคะ ล่าสุดปิดที่ 1 บาท 36 สตางค์
ค่ะก็หุ้นกลุ่มรับอสังหาริมทรัพย์ค่อนข้างที่มานะคะ
แล้ว ใช่ค่ะ แล้วก็ทางด้านบล.
ค่ะ
DVH Vicker นะคะ ก็ได้แนะนำ PF ให้ถือไว้ค่ะ เพราะว่ามีราคาพื้นฐานอยู่ที่ 1 บาท 78 สตางค์
ก็ยังเหลืออัพไซด์อีกเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
นั่นก็เป็นเรื่องราวของทางด้านตลาดหุ้นนะคะที่บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดเองก็
ค่ะ
มีเรื่องราวในการทำธุรกิจของเขานะคะในส่วนของอสังหาริมทรัพย์ก็ต้องบอกได้ว่าใครหากินแถบชายแดนตอนนี้โดยเฉพาะชายแดนฝั่งลาวนะคะก็จะเป็นเศรษฐีกันเร็วกันนะคะ
ค่ะ
ด้วยเหตุผลว่าคนลาวเองก็มีกำลังซื้อกันมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวนี้ไปหากินใครมีโอกาสก็ประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละ
ค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆ
ไม่ต้องไปถึงอเมริกาไม่ต้องไปถึงยุโรปนะคะและตอนนี้เองคนอเมริกาคนยุโรปพวก หัวแดงต่างๆก็มาหากินในบ้านเรากันมหาศาลนะคะถ้าเราไม่ทำมาหากินกับบ้านเราแล้วก็จะเสียโอกาสกันนะคะ
ค่ะ แล้วอีก 2 ปีก็จะเปิด AEC แล้วด้วย
เรามาลงทุนในตลาดหุ้นกันนะ
ลงทุน ค่ะ
ค่ะก็ทำกันไปลุ้นกันไปกับเรื่องราวตรงนี้นะคะโอกาสของเราแล้วก็มันมีอะไรเยอะนะคะเดี๋ยวค่อยๆคุยค่อยๆคิดค่อยๆบอกกันไปในทุกการลงทุนที่มีอยู่นะคะก็ติดตามรายการของเรานะคะเห็นนุ้ยบอกว่าตอนนี้เองก็มีคนสนใจเข้ามาร่วมกิจกรรมสัมมนาต่อเนื่อง
ค่ะ โอ้โห โทรกันเข้ามาเยอะแยะเลยค่ะพี่ม่อน
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็กำลังเรียง
ค่ะ เรียงชื่อเรียงที่นั่ง
เลขที่นั่งเรียงชื่อเพราะว่าต้องให้ทั่วถึง
เดี๋ยวต้องจองเป๊ะเป๊ะเป๊ะจะมาแบบทุกคนต้องเดินเหมือนตั๋วหนังเลยเดินตามที่นั่งจอง
ใช่แล้ว <laughs> แล้ว พอมีเลขที่นั่งก็จะมาถึงก็จะพาไปนั่งตามที่อยู่ตรงไหนตรงไหนใครจองก่อนก็ได้ก่อนตามที่บอกไว้ตั้งแต่แรกนะคะ
ใช่ใช่ สำหรับทุกท่านที่จองมาเราก็กำลังเซตที่นั่งให้ทุกท่านกันอย่างสบายใจไปถึงได้ที่นั่งสบายๆเลยนะคะส่วนท่านที่ยังไม่ได้จองก็สามารถจองได้จนถึงสัปดาห์นี้นะ
<laughs> ค่ะ ก็ยังได้อยู่ค่ะ ยังได้อยู่
เอากันหน่อยก็งานอีกเดือน2เดือนนะคะคุณผู้ฟังนักลงทุนทุกท่านก็สามารถที่จะจองกันได้นะคะ
ค่ะ
ก็โทรไปที่เบอร์ 083068
7954 ค่ะ และอีกเบอร์นะคะ 0830687955 ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวตรงนี้เองอยากบอกชวนอยากเจอกันนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าท่านที่มาเจอเราดิฉันก็หวังว่าจะอยู่กับเราตลอดไปในเรื่องราวของการลงทุนในประเทศไทยนั่นเองนะคะ <laughs> เนาะ
ใช
เรามี่อะไรทันสมัยอีกมากมายที่จะสื่อสารถึงทุกท่านนะคะก็อย่าลืมเข้าไปใน Facebook ด้วยนะคะ
ค่ะก็จะมีอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะ แฟนเพจ หลายคนบอกว่าเข้ามาแล้วเข้าไม่ได้
เข้าไปแฟนเพจ Business Line
แฟน เพจใช่ค่ะ ก็เข้าไปที่แฟนเพจ
แต่ต้องมีสัญลักษณ์แบบนี้นะเดี๋ยวให้ดูเลยก็ได้ สัญลักษณ์ของทางด้านแฟนเพจของเรานะคะท่านก็สามารถ
ค่ะ ก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะ Business Line and Life ค่ะ
ใช่
ก็จะขึ้นมา
เดี๋ยวให้เลยนี่ไงคะอ่ะ นี่คือแฟนเพจที่ติดตามฟังรายการ Business Line and Life ทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
FM 97 หรือว่า FM 89.5 หรือว่าในส่วนของช่องทีวีสุวรรณภูมินะคะ
อือฮึ ค่ะ
เดี๋ยวสุวรรณภูมิดิฉันมีเวลาก่อนเสร็จงานก่อนแล้วจะขึ้นให้เลยนะคะอาจจะไม่ทันในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ก็เข้าไปกดไลค์กันได้ก็จะได้รับข้อมูล
ก็ ค่ะ ค่ะก็เป็นหน้าแฟนเพจลักษณะนี้นะคะเข้าไปเห็น
ค่ะ
search ไปหาใน Facebook ก็เห็นเลยนะคะ
ใช่อือฮึ
ก็จะเจอบรรยากาศในเรื่องราวของโอกาสตรงนี้แหละ เดี๋ยวดิฉันจะหากินช่วยเหลือนักลงทุนนั่นแหละนะ
<laughs> ค่ะ
ว่ากันเพื่อร่วมร่ำรวยกันในอีก 2-3 ปีข้างหน้านะคะ อยู่ด้วยกันต่อนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ค่ะเราจะพักสักครู่ในช่วงหน้า